สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมคณะรัฐมนตรีกับผม Wichit Dittaprasop ครับประปกเกล้ารุ่นที่ 8 ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ ซึ่งเป็นองค์การภาคประชาสังคม องค์การภาคประชาชน NGO Thailand ครับ คณะรัฐมนตรีจะมีการประชุมทุกวันอังคารนะครับในวันอังคารที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 ประเด็นที่น่าสนใจก็คือคณะรัฐมนตรีเห็นชอบ ในการตัดกระแสไฟฟ้าประเทศเพื่อนบ้านก็คือเมียนมา จำนวน 5 จุดด้วยกัน และจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ ติดตามนางสาวแพทองธารชินวัตรครับนายกรัฐมนตรีแถลงข่าวในเรื่องนี้ และติดตาม ท่านภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีได้เปิดแถลงข่าว ติดตามพร้อมๆกันเชิญครับ
เมื่อกี้ที่พูดในครม.ดิฉันก็ไม่มีความลังเลเกิดขึ้น ว่าถ้าสุดท้ายแล้วเราดูเรื่อง border อะไรชัดเจนแล้วก็ตัดไฟได้เลยนะคะ แล้วก็เรื่องของน้ำมันก็ไม่ต้องส่ง เพราะว่าจริงๆถ้าถามว่าโอ้ยยังไงต้องเราต้องโอบอุ้มคนของเราก่อน เราต้องดูแลคนของเราก่อน สิ่งที่เกิดขึ้นผลกระทบ ต่อคนไทยมากมาย ต่อภาพลักษณ์ของประเทศอย่างมากมายนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเรา มีความที่ เห็นใจ แล้วก็เรียงลำดับที่ถูกต้อง มันก็จะเกิดปัญหาที่ยาวนานแล้วก็ต่อเนื่อง เพราะว่าสิ่งที่ประเทศไทยเจอเองเนี่ยหนักหน่วงนะคะกับเรื่องนี้ที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นต้องเป็นมาตรการที่เข้มข้นแล้วค่ะ ถึงเวลาแล้วที่ต้องเรียกคุยกันแล้วก็จัดการเลยค่ะ ได้ทันทีค่ะ ได้ทันทีค่ะ
จะต้องมีการดำเนินการเอาผิดกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังตรงนี้ยังไงไหมคะ
ต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายแน่นอนค่ะ แล้วก็คงไม่สามารถที่จะปล่อยไปได้ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จริงจัง เป็นเรื่องระดับชาตินะคะ เรื่องที่
ท่านตั้งบัญชาท่านนายก
เราได้ขีดเส้นไหมคะว่าจะสามารถตัดไฟได้วันไหนคะ วันนี้
วันนี้ได้เลยค่ะ ก็ถ้าคุยแล้วก็ถ้ามันชัดเจนแล้วก็วันนี้ได้เลยค่ะ
Prime Minister, can I just get an answer in English? What you just said before, you are taking quite a big delegation to China this year. What is the significance of this? How important is this visit to China? And what's your agenda? What are the main purposes? Are there any bilateral agreements that you are planning to
I think both countries, we share the same pains. So about the call center, it affects both of the countries, actually more than two countries, it's around the world actually. So what's happening right now, I think we need to talk about it and sort it out. And I'm sure that China is going to be more than happy to cooperate with us and other countries as well. So this is like the main topic that we have to talk about and have to find a solution about this.
In terms of the size of your delegation, it's
ท่านมีมติให้เราตัดไฟ นะครับตัดอินเทอร์เน็ตตัดน้ำมัน3อย่างนะครับตั้งแต่9 โมงเช้าพรุ่งนี้เป็นต้นไปวันนี้คืนนี้เดี๋ยวผมเซ็นคำสั่งเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้แจ้งทุกส่วนกระทรวงต่างประเทศจะแจ้งรัฐบาลเมียนมานะครับแล้วก็ทุกส่วนก็จะแจ้งหน่วยที่เกี่ยวข้อง แจ้งสถานพยาบาลให้รับรู้และให้เขาตรวจสอบนะครับพรุ่งนี้9 โมงเราตัดทุกอย่างแน่นอน